เที่ยวให้สุดสร้างความสุขที่ปทุมธานี วันหยุดนี้มีที่เที่ยวหรือยัง ถ้ายังเนี่ยเรามีสถานที่แนะนำสวยๆด้วยนะ เที่ยวกรุงใกล้ เที่ยวใกล้กรุงอ่ะถูกแล้วค่ะ เที่ยวใกล้กรุง ถึงเวลาไปเที่ยวกันแล้วจ้ะก็มาดิครับ เราไปเที่ยวใกล้ๆ สร้างโมเมนต์ที่ใช่ ไม่ต้องรอกันเถอะค่ะ จุดเช็คอินแรกของเมืองปทุมธานีที่ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมีชื่อเสียงเลื่องลือว่าใครที่ได้ไปไหว้แล้ว ชีวิตการงานจะเจริญรุ่งเรืองแบบปังๆเฮงๆแบบสุดๆไปเลย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นที่ไหนต้องที่นี่เลยล่ะค่ะศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีแห่งนี้ ตั้งอยู่ภายในวัดศาลเจ้า บอกเลยว่าสายมูต้องถูกใจสิ่งนี้แบบสุดๆไปเลยสองข้างทางระหว่างที่เราจะเดินเข้าไปภายในศาลเพื่อไหว้ขอพรจากแปะโรงสีเนี่ยนะคะ จะเต็มไปด้วยผู้คน ร้านผลไม้และของไหว้มากมายที่เรียงรายกันอยู่เต็มสองข้างทาง เมื่อเดินเข้าไปภายในศาลเจ้าแห่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำการไหว้อยู่ โดยเราสามารถเข้าไปนั่งพื้นตั้งแถวเรียงหน้ากระดาน แล้วกล่าวคำไหว้ขอพรตามที่พี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ซึ่งบางช่วงตอนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้เรากล่าวชื่อและคำขอพรที่เราต้องการได้ เรียกได้ว่ามาครั้งนี้สบายใจแบบสุดๆไปเลยพกความสุขกลับบ้านแบบเต็มเป่าไปเลยจ้ะลูกพี่ อิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วก็ต้องอิ่มท้องด้วยใช่ไหมล่ะคะ ที่วัดศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยมีตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้า เป็นตลาดเล็กๆ ที่เราเนี่ยสามารถแวะช็อปทั้งของคาวหวานเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยยังนำของที่เป็นของพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้มาขายเรียงรายมากมาย อิ่มท้องแล้วก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยนะคะ จะต้องออกไปเดินเที่ยวเดินเล่น พร้อมได้ความรู้แถมมีมุมเก๋ๆให้ได้ถ่ายรูปกันอีกด้วยนะ ที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยมันเลิศมากจริง ๆ เลยล่ะค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่คลอง 5 นะคะเยื้องๆกับตึกอพวช หรือตึกลูกเต๋าค่ะ ภายในเนี่ยนะคะจะเป็นการจัดแสดงเรื่องราวของโลกของเราค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าโลกกลมๆ ที่เราคุ้นตาคุ้นหู แต่ภายในโลกแห่งนี้เนี่ยยังมีอะไรซ่อนไว้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะมีตั้งแต่พี่ใหญ่ไดโนเสาร์แล้วก็มารู้จักกับสัตว์ต่างๆ มากมาย แอบกระซิบเลยล่ะค่ะว่าที่นี่เนี่ยแสงสวยมาก มีการจัดแสงที่ถ้าเราได้แชร์ภาพเนี่ยรับรองว่าต้องเก๋ไปอีกแบบอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเข้าสู่โลกเขตเหนือ บอกเลยว่ามีการจำลองป่าแล้วก็ภูเขาในเขตต่างๆ ให้เราได้เดินชมอีกด้วยนะ งานนี้ยังไม่จบมารู้จักกับระบบนิเวศใต้ทะเลกันเถอะค่ะ เดินจนจะครบแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยยังมีน้ำตกอีกด้วยนะคะ ซึ่งเดินเข้าไปแล้วก็รู้สึกเย็นสบาย คุ้มสุดเลิศสุดที่นี่ นอกจากจะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้มาหาความรู้กันแล้ว ที่นี่ยังเป็นเหมือนสตูดิโอถ่ายรูปขนาดใหญ่ ถ้าได้มารับรองว่าจะต้องได้มุมที่ถูกใจ และไม่ซ้ำใคร และก็เก๋กว่าใครอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนหาความสุขใส่ตัว และก็อย่าลืมออกไปหาโมเมนต์ที่ใช่กันด้วยนะคะ เพราะโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอไปเที่ยวกันแล้ว ก็อย่าลืมรักโลกดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ เหมือนอย่างครั้งนี้ที่เราพกกระบอกน้ำมาด้วย สามารถเติมน้ำจิบได้ตลอด ถือเป็นการไม่สร้างขยะที่เป็นภาระให้กับโลกอีกด้วยนะคะ ไปค่ะ ออกเที่ยวแล้วไปใช้ชีวิตด้วยกันเลย เย้เย้
โมเมนต์ที่ใช่
สร้างได้ไม่ต้องรอ เย้